สบายดีพี่น้องมากินตำข้าวปุ้นแซ่บๆนำกันมากระถินกินกับพี่น้องเลย มามา
สบายดีพี่น้องสบายดี มากินตำ
หากระตื่นนอนถบอลพี่น้องเลย สบายดีนะลูก บอล
เป็นหยัง ใส่มาทิก่อน
เป็นหยังลูก เป็นหยังวะ
น่ากระตื่นมั้ง
ไปช่วยหน้าไป หากระตื่นนอนพี่น้องเลย ไปช่วยหน้า หมอน้อยๆกินข้าวแม่ป้อนคือว่าอิ่มแล้วพอป้อนก็กินพี่น้อง
มานั่งกลาง
บอกอาจารย์อาจารย์มา ไปเสร็จหน้าแล้วดูไปเห็ดมันยุมันเยือกอยู่ ไปเสร็จหน้าตาน่ะเอาจารย์มามานั่งกินอยู่นี่
ผม บ่ถึง
หากับพางขีตานอนพี่น้องเลย
ตำอยู่ที่พวกเค็ม พอกินกันแล้วลูกเด้อ นี่แดดออกเลยจากเครื่องเจ้าทางได้
จะตากเครื่องเลยนี่
อืม อย่าลืมซื้อมะกอกเลยไปโอกาส เออเฮ็ดแจ่ว แจ่วมะกอกก็แซ่บพี่น้อง แจ่วคอก็แซ่บ มื้ออื่นพี่น้องเขาที่เขาสวรรค์จะเอาอันนั้นปึ้มเพิ่นไปเบิ่งสิ
เอาโตไปสักยา
เข็มสุดท้ายฉันมากลายมาหลายเดือนแล้ว
ไปซักวัคซีนพี่น้อง
สิให้เพิ่นไปเบิ่งให้ว่ามันถึงยามหรือบ่ ฮ่า อยู่เฉยๆมือได้เจ็บมือนะ ถือว่าเข็มสุดท้ายเนาะ เห็นบ่ ไปเลย
กินก่อน
ครับเนาะ
แม่ป้อนคือว่าอิ่มแล้ว พอป้อนกินนี่
ครับเนาะ อีกหน่อยนึงแล้ว เอายังใส่ก็กิน กับบ่หาม
เอาเข้าไปเลยบ่หาเม็ดสมอยอะ
เออ
มันคือนี่บ่แซ่บเนาะ
อืมขม
มันจะขม
กินพันเถิด
มันคือมะกะทินนั่น มะกะทินน้อยๆนะ
กะทินล่าง
อืม คือเจ้าเลาะสวนมันเลาะขุดจิหล่อนะ
ไม่หลอกเลย
เนี่ย
ครับ
เสื่อมก้อนไม้เฮา หญ้า
มันเช้าน่ะบ่เรียกแบ่
อยู่ในสวนบ่
มันเช้าเรียกแบ่บ่
อยู่ในสวนผู้ใด
บ่
อยู่นอกสวนบ่หรือไง
กูชิรอบ่กูจอกกับกระปู ช่วง
อยากไปอยู่พี่น้องมันวันศีล โจ๊ะก่อน
โทษนะมันสิน
เอามาเลยนะ
อะไร ต้องเอาให้
อืม
แต่คืนนี่นะนุ่ม
แต่ทองมากหายเลยทอง ติดผู้ใดอุ้มอยากไปผู้ใดมาเห็นผู้ใดอยากไป ให้เขาอุ้ม ให้เขาพาเพิ่นไป
ๆมือฝนมาตก คือว่าเข้มซ่า จักจัก แล้ว
เรื่องฮอดนะฮอดแล้วพี่น้องฮอดมื้อสิไปซักยาค่ะ แต่หันลืม เดี๋ยวขอไปเบิ่งในปึ้มมันมีปึ้มนัดอยู่ปึ้มท่านหมอเพิ่นนัดไปซักวัคซีนน่ะ แต่เพิ่นก็ต้องให้ไป ลืมกับเพิ่นก็ต้องให้ไปซักให้มันครบเนาะ เพิ่นไปก็สิไปแต่เช้า ส่งน้องบอลไปโรงเรียนล่ะ
2 โมงกับ2 โมง 3 โมงกับมา
2 โมงครึ่งให้เข้ามาเพราะว่า เอาบอลเลิกโรงเรียน 3 โมงครึ่ง 4 โมง 4 โมงไปหับพอดีหับน้องบอล
ยังคิงกับโบอยู่เนาะยังคิงอยู่ก็ยัง ถากกันได้
เจ้าสินอนสวรรค์ก็นอนกับลูกข่อยสิออกมา
มาแล้ว มันเป็นเวียกเฮือนซ่าน เหมือนบางทีก็ไปเวียก คือว่า เวียกก็ลบกับหัวหน้าเลยพี่น้อง เอาบางทีเนาะ
เราก็มามื้อนี้มาส่งน้ำพี่น้อง
เพิ่นให้เอาไก่มาเลี้ยง
อะไร
สบายอยู่เพิ่นเฮ็ดเวียกกับเพิ่นพี่น้อง เอาเฮ็ดกับ YouTube อะบางทีเมียเฮา มันคาเวียกอะจะเป็นได้ช่วยเมียก่อนคือว่า เข้าใจบ่เฮ็ด เพราะว่าไปแล้วได้เงินคันบ่ไปก็บ่ได้เงิน เวียก หาเวียกเฮา
เป็ดนี่เริ่มพีขึ้นมาเลยเด้อ
พี่ละ บายมันก็ต้องบักหนักนึง ขอให้มันขาดทำ เสียเมียนก็เมียนคู่หนึ่งพอ
เอาไว้ให้เอื้อยคอยเด้อเป็ดนะ เอื้อยคอยมาแล้วจัดให้เรา
เฮ้ย เอาตัวนั้นได้ตัวนี้จะเมียนที่เขาฟันมันตัวนี้ตัวงามเลย ตัวนี้จะเมียนตัวหนึ่ง ก็ตัวอีกครั้งหนึ่ง
เพิ่นมาแต่ ที่เพิ่นมาเยี่ยมมา เพิ่นมาแต่เมืองนอกเมืองนาก็ จัดให้เพิ่น
เอื้อยผู้ใดล่ะ เอื้อยผู้ใด
เจ้าคิดว่าไปซะ
ฮะ ผมนึกว่าเอื้อยถ้าบ้าน <laughs> บ่แม่นเนาะ
เอื้อยแถวบ้านฉันก็บ่ได้มีเอื้อยแถวบ้าน
เอาแต่ว่า
มีก็บ่ได้สนิทสนม
จัดแล้วบ้านเลย เสียเมียตัวงามนะหาตัวผู้มาใส่ประพันธ์มัน เป็นแนวใหญ่
เอื้อยแถวบ้าน เห็นก็เว้าบ่เห็นแล้วก็บ่ได้เว้ากันพี่น้องไอ้น้อง สงสัย นอนบ่ทันได้อิ่ม
ยังแบบนี้ยังแบบละเมอนะ
ยังละเมอแล้วก็ยังแบบ คือเงียบถ้าอยู่ในเฮือนน่ะนะบ่เห็นไผแล้วคิดว่า พ่อกับแม่นี่บ่ได้อยู่เฮือนนี้ปะหรือใดๆออกมาเห็น
บ่บางทีก็คือว่ามันค่ำมันเลยแจ้งเนี่ยลงข้าว
ละเมอบ่หรือใดๆฝันบ่ ในช่วยหน้าสงสัยเข้าไปนี่รับอีก เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งก่อนพี่น้องแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวอ้นออก เดี๋ยวสิทอดไข่ไว้
อย่าเห็นนะเลย นี่พี่น้องโอ้โห คือเก่าโตกะ เอาเถอะ รับบ่ ละเมอผมบอกผมนอน
ดังไพ่แล้วสิทอดไข่ไว้บางทีมันตื่นนอนมันอยากเข้า ทอดไข่ไว้ให้ลูก
ให้นางเลาะเพิ่นก็ยืน
รับพี่น้องเลยรับต่อนอนต่อ โอเค ลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายโตบ๊ายบายบ๊ายบาย
บายเฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรบาย
บ๊ายบาย เออบ่ได้กินขนมเม็ดเนี่ย เอามือจับใส่ปาก
บาย
เฮ็ดลูกเฮ็ด บ่เป็นแล้วบ่เป็นแล้ว